ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม Pumpsama นะฮะ กับ การถลุง LSC Party ครั้งแรกของผมนะฮะ เอาละนี่เป็นครั้งแรกที่ sub ผมขึ้นถึง 300K นะฮะ เป้าหมายของผมในตอนนี้คือ การหาบิสมาร์กแล้วก็ ยามาโตะแล้วก็
従順プリンツオイゲン
มุซาชินะฮะ
出撃します。
แต่ผมจะเอาเรือเยอรมันมานะฮะ เพราะว่าตอนนี้
グラーフ・ツェッペリン、
เขาอยากได้ใครที่สุดก็คือบิสมาร์กนะเพราะว่า
出撃する。
เห็นปิ้นพูดถึง
リヒテンで参加。
はっちゃん、出撃しますね。
แต่ พี่บิสมาร์กประจำเลยนะฮะ <laughs> ตอนนี้แบบไม่รู้จะพูดอะไรแบบตื่นเต้นนะคือแบบ ผมไม่เคยแบบ
駆逐艦エーベルヒトマウス、
ตั้งใจที่จะถลุง sub ทีเดียวทั้งหมดเป็นแสนได้ขนาดนี้เลยนะฮะ
出撃するよ。
ส่วนที่ผมจะใช้ก็คือเอาละมาเริ่มกันเลยนะฮะ เทพเจ้า RNG
大型建造は
ได้โปรด ให้ผมได้เรือแล LC เขาว่างผมจะกด 4662 หมด 20 ทั้งหมด 16 ครั้งนะฮะ เพราะว่าช่องผมว่าง 16 ช่องพอดีนะฮะ เอานะฮะ หมด 20 ผมจะให้ C1 ต่อทั้งหมด4 รอบแล้วกันนะฮะ เฮ้ย รอบแรก5 ชั่วโมงเลย ใช้บิดมาร์กปะวะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไม อ๋อ กดผิด ตื่นเต้น <laughs> เฮ้ย ดูดิ5 ชั่วโมงออกอะไร เฮ้ย ออกบิดมาร์กจริงนี่ลั่นเลยเนี่ย
提督、新しい仲間が来たみたい。提督、新しい仲間が来たみたいだ。
ทีแรกนะเว้ย เฮ้ย มุดเสือ
提督、
แล้ว <laughs> โอ้ยทีแรกออกบินมาก็ฝันเฟื่องไปนะ
新しい仲間が来たみたいだ。
ไปเลยโอเค เอาใหม่เอาใหม่ เริ่มใจเย็นแล้วใจเย็นบ้าไอ้แม่งใจสั่นตุบๆไปเนี่ยมา5
大型建造。
ชั่วโมงแล้ว
大型建
4 6 6 2ปึ้ง4 ชั่วโมง3 รอบโอเคผมจะให้ โควต้าของ
提督、
C1 อีก1 ครั้งนะเราเดี๋ยวจากนั้นผมจะให้
提督、新しい仲間が来たみたいだ。
ปรินซ์มาต่อนะฮะ4 ชั่วโมง ว่าแล้วฮารุนะแหนมแหนมทำไมแหนมแหนมแล้วพูดถึงฮารุนะด้วย
提督、新しい仲間が来たみたいだ。
<laughs> แต่ทีนี้ผมก็ค่อนข้างช็อกนะถ้าจะเสียทรัพย์ขนาดนี้ มันจะมา
長門型戦艦2番艦のムッツよ。
หมดเสืออีกแล้วเฮ้ย
大型
เอาจริงดิเฮ้ย4 รอบแล้ว เฮ้ย4 ชั่วโมงครึ่ง ไม่ work เลยอ่ะ
従順
มา
プリンツオイゲン、
ปรินซ์
新艦艇が就役したみたい。
ผมจะให้เธอ
楽しみね。
เรียก พี่สาวของเธอผม ถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะได้พบกับเธอนะฮะ มาเลย
大型
ถ้าสูตรนี้มันไม่ work ผมจะอัดน้ำมันไว้มากกว่านี้อีกมา กดผิดไว้มา4 6 6 2 20 4 ชั่วโมงครึ่ง
大型
5 ชั่วโมงอีกแล้ว เฮ้ยไม่เห็น8 ชั่วโมงเลยอะ นี่กดไปกี่รอบเนี่ย
新艦艇が
เป็นว่าเดี๋ยวพอถึง
収益したみたい。
พอเรือถึง180ผมก็จะกดไม่ได้เองนะครับเพราะช่องมันหมด เฮ้ยตะกี้ออก5 ชั่วโมงอีกแล้ว แม่งมาสื่อนั่นเลย <laughs> เฮ้ย ไอจี เล่นมันจะเวล104นะเว้ย ผมควรจะมีเรือใหญ่ได้แล้วจริงๆจริงจังเฮ้ย4 ชั่วโมงครึ่ง
大型建造。
4 ชั่วโมงครึ่ง จะ4 ชั่วโมงครึ่งอะไรเยอะแยะเว้ย
新艦艇が襲撃したみたい。新艦艇が襲撃したみたい。
อ่ะเดี๋ยวให้บินต่ออีกรอบหนึ่งแล้วจะให้ฮัตจังต่อนะฮะ
楽しみね。
เวนุย และ
新艦艇が襲撃したみたい。
เบิร์นคาสเทล เทพเจ้าไอจีทุกคนโปรดอยู่ข้างผม
楽しみね。
ตอนนี้ผมต้องการพลังของพวกเธอทุกคนอย่างมาก
大型
โปรดส่งพลังมาให้ผม อ่ะตอนนี้ผมจะใส่น้ำมัน 4,200 มา 420 โอ้โห
はっちゃん、出撃。心臓管ができたみたいですね。
420 นี่คากะใช่ไหม โหยาบาชิโร่เฮ้ย50,000แล้วนะครึ่งนึงแล้วนะ
大型
ก็รู้ว่ามันยังน้อยซับตัวมีเยอะใช่ ขอ นะ สู้ๆเราฮัจจังไปเลย เฮ้ย230
大型
ใครวะ5 ชั่วโมงอีกแล้ว เฮ้ย ไม่เอานะมุตสึอะนังกะโตะก็ไม่เอา
心臓
เฮ้ยบิดบักบิดบักบิดบัก
管ができたみたいですね。心臓管ができたみたいですね。
บิดบัก อะไรวะเฮ้ย รู้สึกแล้วเหรอ อาคิสุมารุด้วย กำ
大型建造。
4 ชั่วโมงครึ่ง
大型
เฮ้ยเหลืออีกหน่อยเดียวจะหมดโควต้าแล้ว บินมาออกเหอะ เฮ้ย17มารุยุ เฮ้ย
心臓管が
นี่
できたみたいですね。
ดวงต่อผมมันจะแย่ขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ย
心臓管が
เอาแบบดวงดอกอะได้ป่ะ
できたみたいですね。
แบบดวงดอกอะ ผมควรจะเชื่อใครที่มีดวงดีที่สุดในฐานนะฮะเอาละผมเหลือแค่2 ครั้ง
駆逐艦レーベルヒトマース
ป่ะผมให้
出撃するよ。
คุณซีวันต่ออีกครั้งหนึ่งมา4อ่ะรอบนี้ให้7เลยอ่ะ7
大型
2 2 0หลับตาจึ้ง4 ชั่วโมง เฮ้ย มา รอบสุดท้าย ผมให้
戦艦長門。
นางาโตะแล้วกันนะ
新たな仲間が進水したようだ。大型犬。
เฮ้ย รอบสุดท้ายแล้ว เฮ้ย <laughs> เราไม่ออก อะไรวะ 16 รอบแล้วเนี่ย มารอบนี้มา แรนดอมสูตร 1 2 0 สูตรอะไรไม่รู้เนี่ย มาดีกว่า เฮ้ย ยามาโตะ
新たな仲間が進水したようだ。
เชี่ย
楽しみだな。
อะไรไม่รู้
新たな仲間が進水したようだ。
เฮ้ยต่อได้อีกรอบหนึ่งซับยังไม่
楽しみだな。
เหลือต่ำกว่า200,000เลย คองโก
新たな仲間が進水したようだ。
นี่แน่ๆคือตอนนี้ช่องเต็มนะ
楽しみだな。
<laughs> โอ้ยหมดเป็นแสนเลยนะโว้ย ก็เข้าใจว่าน้อยเข้าใจว่ายังน้อยกว่าที่เร่งเสียไปนะฮะ ผมขออนุญาต จัดการที่ต่อมาได้เยอะแยะตะกี้นะฮะ เอาลำเดียวพอ อ่ะ มุราสเมะตะกี้กดผิด อ๋อ LC ไม่ครบเพราะว่ากดผิดไปทีนึง
これが近代化改装
โอเคผมยังไม่บด
ですよね。
ผมจะยังไม่จัดการพวกนางกระโตมุสึนะฮะ เพราะว่าจะทำให้ผม เสียปืน 41 อันมีค่าไป
通常プリンツオイゲン出撃します。
ต้องจิ้มปิ้นก่อนใช่ป่ะ ต้องยืนเต้นก่อนใช่ป่ะ
Einen schönen Tag.
มอนจา
Einen schönen Tag.
เร่ง บอกผมที ขอพลังให้ผมด้วย ช่องสุดท้าย
大型犬。
แล้วรอบเนี้ย หมดโควต้าจริงแล้ว เดี๋ยวแล้วหลังจากนั้นผมจะกดไปเรื่อยๆแล้วนะฮะ เฮ้ย หรือว่ามันยังไม่พอ เฮ้ย ยังไม่พอ กดขนาดนี้ เอาละ ปิ้น สู้ๆปิ้น จ้า 420 โอ้ย ได้เชี่ยอะไรเลย
新艦艇が襲撃したみたい。楽しみね。
กองซับใหม่ก็ได้ฟ้า โอเค ดูความเสียหายกัน ได้ฟุโซมา2 คองโก ฮิวกะ มารุยุ คิสุมารุ ก็ดีนะ แล้วก็มุตสึอีกประมาณ3ลำ มุตสึ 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 มุตสึ4นะฮะ ได้41มาเพียบเลย ถึงจะได้มาวิธีที่ไม่ค่อยน่าจะดีสักเท่าไหร่ โอเค ดองซับก่อนค่อยว่ากันนะฮะ ยังเหลือตั้ง200,000นะฮะ ผมยัง ไม่อดตายนะฮะ
了解。ベールネ、出撃する。
ให้ตายเถอะ โอเค รอบหน้าขอต้องใจเย็นกว่านี้นะฮะ ก็ขอท่านที่รับชมนะครับ ได้โปรดภาวนาให้ผมด้วย โอเค ผมรู้สึกตอนนี้ ช็อก สัสสัส ซับหายไป100,000ไม่ได้อะไรเลยนอกจาก มุสึ นะฮะ โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ